เกมผมก็จะมีคำถามหนึ่งคำถามเลยครับเอ้ยหนึ่งคำถาม ก็ใครนะครับที่สามารถตอบคำถามไปได้นะครับ หรือว่ารู้คำตอบนะครับผมให้ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับว่ามันคือรูปอะไรนะครับผมแล้วเราก็จะมาร่วมสนุกกันในทีหนึ่ง โอเค โอเค ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าผม วาดอะไรอยู่ จะไม่รู้นะครับผม แล้วมันคือวงกลมอะไร ก็ไม่รู้อีกอ่ะโอเค แล้วก็มี สิ่งที่เรียกว่า รูปหัวใจนะครับผม ทำไมตรงนี้ไม่ใหญ่ๆวะ ทำไมทำไมวาดใหม่วาดใหม่โอเคครับ แค่นี้พอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึนละ โอเคมันคือเรียวอะไรนะครับ นี่มันคืออะไรเส้นๆเนี่ยครับ ก็เราจะมาเดากันนะครับผม มันคือรูอะไร แล้วก็มีอะไรหนึ่งอันห้อยมา โอเค โอเค โอเคเรา ก็ได้ มาดูเสร็จแล้วนะครับผมก็ ใครรู้นะครับบอกทีครับ มันคืออะไรครับผม โอเค